สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะ Podcast episode ที่ 15 ในวันนี้หัวข้อคือ 7 ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อยอดขาย Planner ความจริงแล้วหัวข้อนี้เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆคนที่เพิ่งค้นหาไม่เจอบ้าง เพิ่งจะมารู้จักกันบ้าง ก็ถามกันเข้ามา ประจำก็เลยคิดว่าทำ Podcast episode นี้ถ้าวันครั้งหน้านี่มีคนถามมาจะได้ส่งลิงก์ Podcast นี้ไปให้ ก็มี7ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการขาย planner ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ planner อย่างเดียวหมายถึงพวก logbook สมุดโน้ตลายเส้นที่เราทำขายกันอยู่ที่ Amazon นะคะในธุรกิจKDP Lolino Content Publishing นั่นเอง อันแรกเลยก็คือการเลือกตลาด การเลือกตลาดมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าคุณเลือกตลาดที่มีคู่แข่งมากเนี่ยถึงแม้ว่า ความต้องการจะมีสูงแต่ว่าคู่แข่งมีมากมีวางขายกันหลายพันเล่มเลยโอกาสที่ planner ของคุณจะขายได้ก็มีน้อย เพราะฉะนั้นการเลือกตลาดนี้เป็น ปัจจัยก็คือเป็นมีความสำคัญอันดับแรกเลยอันดับต้นๆเลยก็คือการเลือกตลาดให้เป็น ข้อที่2ก็คือการออกแบบ ปกนั่นเอง ทีนี้การออกแบบปกให้สวยโดดเด่นอย่างเดียวไม่พอนะคะ จะต้องให้ออกแบบให้ตรงกับลูกค้าเป้าหมายด้วยยกตัวอย่างเช่น logbook อันดับหนึ่งที่ขายดีของเมย์เนี่ยมีการออกแบบที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่า ตรงกับความต้องการของลูกค้า ก็เลยขายดีก็แต่ละเดือนก็ขายได้หลักร้อย ก็ขายได้เป็นร้อย ร้อยเล่มเลยค่ะแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นการออกแบบปกเนี่ย ก็มีความสำคัญเป็นอันดับแรก ทีนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงถึงการเลือกตลาด การเลือกตลาดถ้าทำเองเนี่ยจะใช้เวลาในการ เลือกตลาดอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะเพราะปกติมากกว่านั้น ทีนี้ก็จะมี shortcut มี shortcut อยู่ก็คือการใช้ Publisher Rocket ซึ่งเมย์ก็ได้ทำรีวิวแล้วก็ทำ วิดีโอให้ดู tutorial ให้ดูว่าใช้ Publisher Rocket ในการหาตลาดยังไงที่ YouTube ค่ะ ลองค้นหาดู คำว่า May Taylor ภาษาไทยก็มี tutorial ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะทำเพิ่มอีกค่ะ ก็จะทิ้งลิงก์เกิดว่าคุณ ฟัง Podcast ก็ลิงก์จะอยู่ใน description เหมือนกันค่ะคุณฟังที่ YouTube ก็ ลิงก์จะอยู่ใน description เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกถ้าใช้ Publisher Rocket คลิกแค่ไม่กี่ครั้งก็หาตลาดได้แล้ว แล้วก็ราคา 97 เหรียญใช้ได้ตลอดชีพฟรีอัปเดตใช้ง่ายนะคะ อันนี้เกิดว่าคุณพอจะมีงบหรือว่าพอจะมีเงินจากธุรกิจออนไลน์อื่น หรือว่าพอทำเงินจากธุรกิจ KDP ได้แล้วก็แนะนำเลย ก็ลองดูที่ tutorial แล้วก็อย่างที่บอกลิงก์อยู่ใน description คือว่าคุณฟังที่ podcast ก็ลิงก์ใน description คือว่าคุณฟังจาก YouTube ก็ลิงก์อยู่ใน description เหมือนกัน อันที่ 2 ก็คือการออกแบบปกที่บอกต้องออกแบบปกให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่มีคนถามมามากก็คือใช้ซอฟต์แวร์อันนั้นอันนี้ได้ไหมได้หมดนะคะ หรือว่าคุณจะใช้ Photoshop Illustrator Canva PowerPoint อะไรได้หมดเลย ก็ KDP ไม่จำกัด ไม่มีข้อจำกัดว่าจะใช้ซอฟต์แวร์ไหนค่ะ เพื่อทำปกได้เป็นใช้ได้ แล้วก็อันที่ 3 มีความสำคัญมากก็คือการเลือก Title เพราะว่าการเลือก Title เนี่ย เวลาเขาค้นหาลูกค้าค้นหาที่ Amazon ในกล่องค้นหาในตรง Search Bar เนี่ย เวลาเขาลงเขียน Title ตรงกับที่เขา ค้นหาตรงกับความต้องการของลูกค้าเขาจะคลิกลิงก์ของคุณ แต่ว่า อย่างแรกเลยก็คือคุณจะต้อง ทำ SEO ก็คือ ทำยังไงที่ทำให้สมุดโน้ตของคุณปรากฏผลหน้าแรกอะค่ะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือการเลือกเขียน title เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเขียน subtitle เหมือนกัน ก็คือหัวข้อหลักหัวข้อรองนั่นเองก็มีความสำคัญก็ระหว่างการสะกดคำการ grammar อะไรก็ดูที่ตัวอย่างที่วางขายเป็นแนวทาง เพราะว่าถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษยังไงก็ดูเป็นแนวทาง แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น grammar ขั้นพื้นฐานนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าไม่เก่งก็ลองดูที่เขาวางขายอยู่ แล้วก็ อันที่ 5 ก็คือ description กันคือ description ก็ถ้าเกิดว่าคุณอัปโหลดแบบว่าทำสมุดโน้ตเน้นปริมาณเป็นสำคัญ มันก็เป็นการยากที่จะมาเขียน description ให้แตกต่างแต่ละอันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเน้นปริมาณเน้นคุณภาพเป็นหลักเนี่ยทำแค่ไม่กี่ร้อยเล่มก็สามารถที่จะเขียน description ให้ตรงกับสินค้านั้นๆตรงกับ planner นั้นๆ นั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอก description ก็เหมือน title กับ subtitle ตรวจเช็คการสะกดคำ grammar ให้ดี แล้วก็อันที่ 6 ก็คือการเลือกหมวดหมู่ ส่วนใหญ่ ที่สังเกตดูก็ไม่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับหมวดหมู่เท่าไหร่ ความจริงแล้ว KDP ทาง Amazon เนี่ยอนุญาตให้เลือกถึง 10 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ สมมติว่าคุณทำเป็น Garden Planner เนี่ย แต่เวลาอัปโหลดไฟล์นี่เลือกได้แค่ 2 หมวดหมู่ หลังจากวางขายไปแล้วได้ ISBN หรือว่า ASIN ASIN เนี่ย ก็อีเมลไปทาง support ว่าต้องการที่จะ เพิ่มหมวดหมู่อีก 8 หมวดหมู่กับ Garden Planner เล่มนี้นะ ASIN SIN อันนี้นะ ทีนี้เอาหมวดหมู่มาจากไหน ก็ต้องมาหาเองในแต่ละอันนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีสอนที่ YouTube นี่แล้วก็ ลองหาดูทีนี้อย่างที่บอกการหาหมวดหมู่ Publisher Rocket ใช้ได้นะคะ ก็จะมี คลิกไม่กี่ครั้งก็หาหมวดหมู่ได้แล้ว แล้วก็แค่การหาหมวดหมู่อย่างเดียวในส่วนตัวแล้วคิดว่าก็คุ้มค่ากับราคา 97 เหรียญนะคะ ก็สรุปว่าการเลือกหมวดหมู่มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าคุณเลือกหมวดหมู่ที่ สมมติว่า เป็นสมุดที่ขายดีอันดับหนึ่งเขาขายได้เป็นหลายร้อยเล่มต่อวันเนี่ยเกิดว่าคุณเลือกหมวดหมู่เดียวกับอันเดียวกับอันเล่มนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอันดับขายดียากนะคะเพราะฉะนั้น Publisher Rocket ก็จะคำนวณมาให้เลยว่าถ้าคุณต้องการขึ้นอันดับ1อันดับ10ต้องขายวันละเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ การเลือกหมวดหมู่อย่างที่บอกก็คือ ในคอร์สสมุดโน้ตมันเงินล้านมีสอนค่ะว่าอีเมลไปทาง support ยังไงจะมี template ให้ค่ะ ก็ ดู template ที่เมย์ให้มาในคอร์สก็มาคุณเป็นนักเรียนในคอร์สสมุดโน้ตเงินล้านก็หาดูมีนะคะ สอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายที่มีความสำคัญก็คือการเลือกราคานั่นเอง เพราะว่าก็จะดู เป็นหลักค่ะที่ว่า เขาขาย กัน ราคาเท่าไหร่นั่นเอง ถ้าเป็นสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดานะคะ ก็อยู่ที่6เหรียญ99 หรือว่า7เหรียญ99 แล้วก็ถ้าเป็นสมุดโน้ตสำหรับเด็กพวกเด็ก activity books ก็ราคาประมาณ5เหรียญ99 ค่ะ แล้วก็เวลาเลือกราคาเนี่ยเราอาจจะตั้งราคาให้สูงหรือว่าต่ำกว่าคู่แข่งไม่เกิน1เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่า ตั้งราคาต่ำเกินไปเราก็จะได้ค่า royalties น้อย ถ้าเกิดว่าตั้งราคาสูงกว่าคู่แข่งมากเกินไป แล้วก็จะไม่มีใครซื้อค่ะ นอกจากว่าคุณจะออกแบบ รายละเอียดเนื้อในเนี่ย ที่ แตกต่างจากคนอื่นแล้วมีรายละเอียดเยอะ ทีนี้จริงๆ หัวข้อคนนี้ก็คือ 7 ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อยอดขาย planner ทีนี้ขอเพิ่มอันที่ 8 เป็นโบนัสละกันก็คือการออกแบบเนื้อในนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกก็สำหรับคนที่ทำเริ่มธุรกิจนี้มาแล้วอาจจะทำสมุดลายเส้นธรรมดา ก็มาระยะหนึ่งก็อยากให้ลองเปลี่ยนไปทำพวก planner logbook ที่มีรายละเอียดข้างในดูค่ะ เพราะว่าโอกาสขายได้จะมีมาก แล้วก็คู่แข่งจะไม่สามารถ copy จะไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบของคุณได้ค่ะยิ่งเพราะว่าเวลาเขาดูข้างในเนี่ย Amazon ให้ดู look inside ดูได้แค่ 10% ของเนื้อใน เกิดว่าเนื้อในคุณมีรายละเอียดมากคู่แข่งก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ค่ะ นอกจากว่าเขาซื้อสมุดโน้ตของคุณ แล้วก็ไปดูแบบลอกเลียนแบบทั้งหมดนี้ก็แบบ ก็เป็นไปได้ยากนะคะอาจจะไม่มีใครแบบอยากจะทำมาถึงขนาดนั้นแต่กรณีที่มีคนที่เขาลอกเลียนแบบเนื้อในของคุณเป๊ะๆเลย คุณก็สามารถที่จะ อีเมลไปทาง support ได้แต่ support บอกว่าอันนี้น่ามีคนเลียนแบบฉันอย่างนี้ก็ให้เขาลบ บล็อกหนังสือคู่แข่งไปอะค่ะ ก็ยังไม่เคยเจอนะส่วนตัวก็ยัง ไม่เคยเจอว่ามีคนลอกเลียนแบบอะไรเป๊ะขนาดนั้น อย่างที่ขายดีอันหนึ่งของตัวเองด้วย อันดับหนึ่งอันดับสองก็อันดับหนึ่งของเมย์นี่ก็ซื้อเนื้อในเข้ามามีลิขสิทธิ์การค้าถูกต้องแล้วก็อันที่สองนี่ทำเองรายละเอียดเยอะมากใช้เวลาทำเป็นชั่วโมงเลย ก็สรุปว่า recap ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อยอดขายก็คืออันดับ 1 การเลือกตลาด อันดับ 2 ปกจะต้องสวยโดดเด่นแล้วก็ตรงกับความต้องการของลูกค้า อันดับ 3 การเลือก title อันดับ 4 การเลือก subtitle อันที่ 5 ก็คือ description เขียน description ให้น่าซื้อเพราะลูกค้าอ่านแล้วมีความแบบต้องการอยากจะคลิกซื้อนั่นเอง แล้วก็อันที่ 6 ก็คือการเลือกหมวดหมู่อันที่ 7 การตั้งราคา แล้วก็ มีโบนัสอีกอันก็คือการออกแบบเนื้อในค่ะ ในเรื่องของการออกแบบเนื้อในก็ของเมย์มีขายนะคะมีแพ็คเนื้อในขายเรียบร้อยแล้วก็มีที่เป็น InDesign เกิดว่าคุณใช้ InDesign ก็มีต้นฉบับให้ไป ปรับปรุงแก้ไขได้ เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แล้วก็มี PDF ไฟล์ส่วนใหญ่เป็น PDF ไฟล์แพ็คเนื้อในที่ขายค่ะ แล้วก็ ไม่มีต้นฉบับแต่ว่าคุณสามารถที่จะใช้ PDF editor ออนไลน์ก็เป็นโปรแกรมใช้ฟรีจะทำแบบนั้นก็ได้ ก็หวังว่า Podcast episode ที่ 15 นี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามมาไว้พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ